ตรงนี้ก็เราจะเรียกว่า culture of health นะครับ for business practice นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 16 เรื่องด้วยกันนะครับ แบ่งเป็น 4 เรื่อง แบ่งเป็น 4 ด้านนะครับ มีทั้งการปรับตัวในเชิงกลยุทธ์นะครับ เรื่องของนโยบายนะครับ เรื่องของบุคลากรในองค์กรนะครับ รวมถึงชุมชนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าที่ผ่านมาองค์กรของท่านแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมุ่งโอเคเรื่องบุคลากรอาจเป็นเรื่องหลักนะครับ เรื่องตอนช่วง response ก็อาจจะดูแลชุมชนนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยการทำเป็นส่วนๆมันอาจจะไม่สามารถบูรณาการเต็มระบบได้
อืม
กรอบนี้ก็จะทำให้ท่านเห็นภาพที่ครบถ้วนมากขึ้น รอบด้านมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ท่านสามารถเอากรอบนี้ไปใช้ประโยชน์ในองค์กรของท่านได้นะครับ ตรงนี้เป็น voluntary guideline เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ท่านสามารถเอาไปใช้ได้โดยไม่ได้เสียเงินแต่อย่างใดนะครับ ก็อาจจะลองไปทาบดูในองค์กรของท่านก็ได้ครับว่าในประเด็นต่างๆเนี่ยเราได้รับมือครบถ้วนแล้วหรือยังนะครับ บางเรื่องเราอาจจะยังไม่ได้รับมือที่ดี
อืม
นะครับ หรือว่าบางเรื่องเราอาจจะทำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในส่วนของตอน implementation เนี่ยเดี๋ยวทางอาจารย์ชันสิทธิ์จะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งรวมถึงสิ่งที่เพิ่มมามากกว่านั้นก็คือว่าท่านอาจจะบอกว่าอาจารย์พูดอย่างนี้มันเหมือน checklist เนาะว่าทำครบทำไม่ครบนะครับ แล้วจะทำครบแล้วจะรู้ได้ไงว่าดี
อืม
มีข่าวดีมาบอกก็คือกรอบตัวนี้ทาง GRI เองเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับประเด็นความยั่งยืน ก็คืองานที่วันนี้ท่านทำอยู่นั่นเองนะครับ
ครับ
ก็คือตัวรายงานความยั่งยืนนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าปิดเล่มไปแล้วจะย้อนกลับมาแก้คงไม่ทันหรอกอาจารย์ อาจารย์ต้องจัดสักธันวาถึงจะทันนะฮะก็ไม่เป็นไรเล่มนั้นเสร็จแล้วก็เสร็จไปนะครับ แต่บางท่านก็บอกว่า บางรัฐวิสาหกิจก็บอกว่าตอนนี้กำลังจะเริ่มทำ ก็โอเคเลยนะครับ กรอบนี้ก็มาทันเวลาพอดีเราก็เริ่มช้าดีกว่า <laughs> นะครับก็ตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้ประเด็นความยั่งยืนที่ท่านมีการเลือกครับตัว maturity ที่ท่านมีการเลือกครับ ก็จะมีประเด็นเหล่านี้ไป ad hoc เขียนเพิ่มนะครับ เดิมพูดเรื่องการจ้างงานสมมตินะผมสมมติประเด็นง่ายๆ เช่น การจ้างงานเงี้ยท่านก็อาจจะเขียนว่าอัตรากำลังคน คนเข้าคนออกนะครับ สวัสดิการที่เคยได้ไม่ได้อย่างไรนะครับ การลาคลอดบุตรใช่ไหมท่านก็พูดแค่นี้
อืม
แต่พอมันมีกรอบนี้เข้ามาเนี่ยท่านอาจจะต้องพูดเรื่องของ ท่านมีสวัสดิการเรื่องของประกันโควิดให้กับพนักงานหรือเปล่า
อื
เรื่องของบุคลากรที่ใช้สิทธิ์ลาคลอดบุตร เขาได้ค่าตอบแทน หรือเปล่า โดยเฉพาะในภาวะการอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งการดูแลแรงงาน ในเรื่องของตรงนี้ท่านดูแลอะไรยังไง จะเห็นว่ากรอบนี้มันพยายามจะ blend หรือบูรณาการเข้าไปยังประเด็นความยั่งยืนที่ท่านมีการรายงานอยู่แล้วแหละในทุกๆปีนะครับ การใช้กรอบนี้มันก็จะทำให้ท่านเปิดเผยได้ครบถ้วนนะครับ รอบด้านมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตอธิบายแต่ละ bullet สั้นๆนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวทางอาจารย์ชันสิทธิ์จะเล่าต่อนะครับ ในเชิง strategic เนี่ยมันก็จะมีทั้งในเรื่องของ health culture นะครับ ก็คือการแสดงการให้ความสำคัญหรือน้ำหนักนะครับ จากผู้บริหารระดับสูงนะครับ ในการที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยตั้งแต่ คุณค่าองค์กรนะครับ ค่านิยม หรือแม้กระทั่งนโยบายต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของ responsible corporate political activity อันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการสนับสนุนว่าโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐเนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยมีการทำงานในการป้องกันหรือฟื้นฟูแก้ไขตรงนี้เนี่ยว่าทางบริษัทเนี่ยมีส่วนในการเข้าไป contribute มากน้อยนะครับช่วยเหลือทั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเงินหรือเป็น บริการนะครับที่สนับสนุนให้ภาครัฐเนี่ยสามารถทำงานต่อการป้องกันหรือแก้ไขตรงนี้ได้อย่างง่ายง่ายยิ่งขึ้น หรือมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับถัดมาก็คือเรื่องของ responsible marketing practice ก็คือการเปิดเผยนะครับ ข้อมูลนะครับสินค้าบริการของเราได้อย่างชัดเจนเด่นชัดนะครับไม่ overclaim สินค้าตัวเองนะครับว่าโอ้โหกินแล้วรักษาโควิด -19 ได้หรืออะไรพวกนี้นะ <laughs> ว่าก็ต้องแบบว่า declare ให้ชัดเจนนะครับผู้บริโภคในภาวะตรงนี้เนี่ยจะได้เลือกใช้สินค้าของท่านหรือบริการได้อย่างถูกต้องนะครับ ถัดมาในเรื่องของตัว policy and benefit นะครับเรื่องของ health promotion and wellness นะครับอันนี้ผมเข้าใจว่าในหลาย ๆ บริษัทเนี่ยมีการทำอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องพวกอาชีวนามัยของบุคลากรนะครับบางบริษัทอาจจะมีคลินิกนะครับบางบริษัทอาจจะมีศูนย์ที่เกี่ยวกับเรื่องรักษาสุขภาพในเชิงป้องกันนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในหมวดของ health and promotion and wellness นะครับเรื่องของ paid family and medical leave นะครับอันนี้ก็คือเขาก็มองว่าเราน่าจะมีการจุนเจือไปยังในระดับของครอบครัวพนักงานนะครับรวมถึงว่าบางบุคลากรบางกลุ่มเนี่ยที่มีการใช้สิทธิ์ลาคลอดบุตร หรือว่าอะไรพวกนี้ก็ควรจะมีการส่วนเข้าไปสวัสดิการในการเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของ health insurance อันนี้ผมพูดไปแล้วเนาะเรื่องของประกันสุขภาพนะครับเรื่องของ equality diversity and equality เนี่ยตรงนี้จะเน้นในเรื่องของบางองค์กรเนี่ยมีบุคลากรที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิการนะครับผู้สูงอายุนะครับหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่ม แรงงานต่างด้าวนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องพยายามที่จะ มีสวัสดิการหรือผลประโยชน์เนี่ยที่เหมาะสมกับกลุ่มเหล่านี้ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความครอบคลุม แล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องของ financial literacy นะครับ ประเด็นนี้บางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยมันของกลุ่มธนาคารไม่ใช่เหรอของฉันมันเป็นบริษัทอาจจะไม่เกี่ยวหรือเปล่า ตรงนี้เกี่ยวนะครับ ก็อาจจะใช้การสร้างภาคีกับสถาบันการเงินต่างๆ ในการที่บุคลากรในช่วงภาวะอย่างเงี้ยบางทีมีปัญหาเรื่องทางการเงินนะครับ อาจจะไม่สามารถได้ OT เหมือนแต่ก่อน หรือถูกลดเงินเดือนนะครับ บางครั้งเขาอาจจะมีภาระอะไรบางอย่าง เรื่องของ financial literacy เนี่ยก็เป็นการให้ความรู้ทางการเงินกับบุคลากรนั้นนะครับ เพื่อให้เขาสามารถเลือกใช้บริการทางการเงินที่จำเป็นนะครับ และสามารถทำให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของ workforce and operation นะครับ ก็จะมีตั้งแต่การกำหนด flexible time นะครับในการเข้าทำงานเรื่องของ work from home นะครับ อันนี้ในเรื่องของ work time job security ก็คือความมั่นคงปลอดภัยของงานนั้นๆนะครับว่าจะต้องพยายาม keep ให้เขาไม่ตกงานเอาพูดง่ายๆ หรือว่ามี job เสริมให้เขาช่วยนะครับ เรื่องของ pay practice การจ่ายเงินชำระเงินที่เป็นธรรมนะครับ เรื่องของ occupational health and safety อันนี้ก็เรื่องอาชีวนามัยความปลอดภัยนะครับ ถัดมาเรื่องของ physical environment นะครับ อันนี้หมายถึงว่าการดูแลบรรยากาศในสถานประกอบการนะครับ เช่น มีการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ มีการดูแลเรื่องของอนามัยต่างๆนะครับ ถัดมาในส่วนของ community นะครับ อันนี้ก็การดูแลผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับที่มีต่อชุมชนนะครับ เรื่องของ social capital and cohesion เนี่ย อันนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการสร้างความสมานสามัคคีของคนในองค์กรนะครับให้มีความสามัคคีแล้วก็ฝ่าฟันภาวะวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ เพราะว่ามันเป็นสภาวะที่มันอาจจะผิดปกตินะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาภาวะที่อาจจะ ได้สวัสดิการไม่เหมือนกัน เข้างานไม่เหมือนกัน เริ่มมีความแตกต่างอาจจะเป็นปัญหาหรือเป็นประเด็นได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องมีความระมัดระวัง แล้วก็สุดท้ายเรื่องของ community involvement นะครับ การมีส่วนร่วมในการดูแลแล้วก็พัฒนาชุมชนนะครับ อาจจะรวมถึงไม่ใช่แค่โรคระบาดอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีทั้งเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ ในการที่เราเข้าไป response recovery แล้วก็ resilience นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของผมนะที่จะเล่าในส่วนนี้ครับ
ครับ